สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะตันก็หยิบมาเป็นเป้ของ MCM มารีวิวให้ดูกัน เป็นรุ่นนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยเห็นดีไซน์เป้ที่หน้าตาแบบนี้เนาะ อันนี้เขาก็จะเป็นดีไซน์ที่เราสามารถจะถอดสายออกได้นะคะนี่ แล้วก็ถือด้านบนได้นะคะเขามี top handle แบบนี้นะคะ สีเป็นสีเบจนะคะ สวยน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็เวลาเราใส่สายก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะนี่ แล้วก็เกี่ยวกับตรงนี้ด้านข้างนะคะ ไซส์กำลังน่ารักมากๆเลยนะคะ ฐานเขาเป็นแบบนี้ มีช่องด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ช่องตรงด้านหลังเขาก็จะเป็นแม่เหล็กค่ะ ติดแน่นดีเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ เราก็เวลาเปิดเนาะ หมุนตรงนี้นะคะ อ๋อ ก่อนอื่นบอกก่อนว่าใบนี้นะคะ เป็นของใหม่นะ เป็น นิว นะคะ แต่ว่าราคาถูกกว่าช็อปอีกนะคะ หลักหมื่นต้นๆเท่านั้นเอง แต่ว่าได้กระเป๋าเนี่ยที่สามารถถือได้หลายสไตล์เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดด้านหน้ากัน ก็พอหมุนตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็เปิดออกมาได้เลย ตรงข้างหน้าเนี่ยนะคะ เขาทำดีไซน์แบบอารมณ์เหมือนขนมจีบเบาๆนะคะ ใบนี้เขาก็จะมาพร้อมกับถุงผ้าเนาะ แล้วก็มีสายสองสายนะคะ ตัวสายที่เขาให้มาก็จะเป็น หนังสีเดียวกับตัว กระเป๋าเลยนะคะ ก็คือเป็นสีเบจนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาสามารถที่จะปรับระดับได้ด้วยนะคะ ก็คือ ปรับระดับได้เยอะเลยนะ อะไหล่ก็จะเป็นอะไหล่สีทองนะคะ นี่ก็จะมีตะขอเกี่ยวมาให้นะคะ แบบนี้ ใบนี้ตันขอไม่ลองสะพายให้ดูเนาะ เพราะว่าเขายังอยู่ในซีลนะคะ แบบนี้ แล้วก็ด้านในนะคะ ด้านในนะคะ ก็จะมีช่องซิปมาด้วยนี่ตรงนี้นะคะ แต่ตันขอไม่แหวกเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าตันดึงสายตรงนี้ออกอะตัว อันนี้เขาก็จะหลุดมาด้วยนะคะ ก็น่าจะพอเห็นกันเนาะ ก็จุได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีช่องมาให้ด้วยแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกใบที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ดีไซน์น่ารักแล้วก็สามารถที่จะสะพายได้หลากหลายสไตล์นะคะ ทั้งถือนะคะ แล้วก็ใส่สายถอดสายออกได้ด้วยนะคะ จุได้เยอะ ก็ถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะทัก ไลน์ แอด WHITE BRANDNAME นะคะ มาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน WHITE BRANDNAME ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ